ตอนนี้ถึงที่บ้านของที่คุณยายกิมเฮียงมาพักแล้วนะครับ สวัสดีครับ ว้าว สวัสดีครับ โอ้วันนี้ใส่ชุดสวยเลยนะ ค่อยๆเดินนะ ดีใจไหม
ดีใจ
วันนั้น วันนั้นได้ข่าวว่าร้องไห้เลยเหรอ
ใช่พูดไม่ถูกเลย
อ๋อพูดไม่ถูกเลย แล้ววันนี้ถ้าไปเจอน้อง น้องๆจะพูดอะไรกับเขาเนี่ย
ยังยังนึกไม่ออก
ยังนึกไม่ออกเลย โอเค โอเค ไป พร้อมหรือยังพร้อมแล้วก็ไปเลย
พร้อม
คุณยายคะ คุณยายรู้ไหมคะว่าหนูกำลังจะพาคุณยายไปที่ไหน
ไปหาน้อง
เอาไปหาน้อง โอเค ตอนนี้เดี๋ยวเราจากที่นี่ไปเป้าหมายของเราใช้เวลาประมาณยี่เอ้ยหนึ่งชั่วโมงกับอีกยี่สิบกว่านาทีนะครับ อยากรู้จังเลยว่าระหว่างนั่งรถเนี่ยคุณยายในหัวคิดอะไรอยู่
ยังถ้าเจอกันก็ยังพูดไม่ออก
ยังพูดไม่ออกเลย
ตื่นเต้นนอนไม่หลับ <laughs> ทานแล้วค่ะ
กินข้าวหรือยังเนี่ย กินแล้วเนาะโอเค
แกนับเวลาลอยนะเออเนี่ยเดี๋ยวสิบโมงสิบเอ็ดโมงเต้ยมาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
เนาะใช่ไหม แม่ห้าสิบแปดปีที่รอคอยมากับหนึ่งชั่วโมงในอันไหนทรมานกว่ากัน
อืม
<laughs>
ห้าสิบแปด ปีที่โหยหากับอีกหนึ่งชั่วโมงกว่าๆที่กำลังจะได้เห็นหน้า ไม่ใช่แค่คุณยายที่ตื่นเต้นเท่านั้นนะครับ แต่ตัวอีเต้ยเองก็ตื่นเต้นไม่แพ้กัน
เราจะถึงแล้วนะ
เราจะถึงแล้วนะคุณยายตื่นเต้นไหม ตื่นเต้น <laughs> คุณยายหัวเราะแห้งอย่างเดียวเลยตอนนี้ <laughs> โอเค โอเค
ถึงแล้ว
<laughs> ถึงแล้วถึงแล้ว ต้องจอดแล้ว
กว่าค่อนชีวิตที่คิดถึง วันนี้ความพลัดพรากกำลังจะสิ้นสุดลง คุณยายกำลังจะได้เจอน้องๆที่แกเลี้ยงดูมาเองตั้งแต่อ้อนแต่ออกนะครับ
ไป ไปกันเลย ค่อยๆเดินนะ เราจะคุยอะไรกับน้องๆนะ สวัสดีครับ คนไหนพี่ดุริยะจ๊ะ
ช่วยกันรักโลก ฝากทิ้งขยะ e-waste กับพี่ไปรษณีย์ ปัญหาขยะอิเล็กทรอนิกส์หรือขยะ e-waste มองข้ามไม่ได้เลยนะครับ เพราะนอกจากมันจะไม่สามารถย่อยสลายเองได้แล้วเนี่ย มันยังปล่อยสารพิษลงสู่สภาพแวดล้อมอีกด้วย สุดท้ายแล้วมันก็กลับมาทำร้ายมนุษย์เรานี่แหละครับ ฝากทิ้ง e-waste กับพี่ไปรษณีย์แคมเปญดีๆจากความร่วมมือของ เอ ไอ เอส และไปรษณีย์ไทยช่วยให้คนไทยทิ้งขยะอิเล็กทรอนิกส์ได้สะดวกขึ้นโดยเขาจะมารับถึงหน้าบ้านและไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆด้วยครับ สองขั้นตอนง่ายๆ หนึ่ง เตรียมขยะอิเล็กทรอนิกส์ให้พร้อมนำใส่กล่องและเขียนหน้ากล่องว่าฝากทิ้งขยะอิเล็กทรอนิกส์ สอง ฝากทิ้งกับพี่ไปรษณีย์ที่มาส่งพัสดุที่บ้านได้เลยฝากส่งได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ
โอ้
เข้ามาก่อนเลย
คนไหนพี่สุนันท์เอ่ย
โอ้
เจ๊สวัสดีครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรักที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้
และนี่ก็คืออ้อมกอดที่โหยหากันและกันมาเนิ่นนาน
สบายดีเลย
สบายดี
แม้โชคชะตาจะทำให้พลัดพรากแต่ความรักความห่วงใยก็ไม่เคยจางหายลงไปเลย
นั่งก่อนแม่
ไปไปไป
เสียขาหัก ไม่สบายไม่สบายดีเลยครับ
เนี่ยเจอแล้วจำได้ไงล่ะเจ๊ไป
ไปไปตั้งห้าสิบกว่าปีห้าสิบกว่าปี
กว่าจะได้ก็มาตามสองปีอ่ะ
ดีใจจังเลยเนาะ
ดีใจ
ครับ ยังไม่ทัน
เจ๊ไปเนี่ยน้ายังเล็กอยู่เลย เหมือนแม่มากเลย เจ๊แข็งแรงเนาะโหมันไม่ได้เจอจำไม่ได้หรอกนะจำไม่ได้หรอกเพราะว่า ไปตั้งแปดขวบ
มีลูกหลงมาคนลูกชายคนเล็กเขาก็เลยให้ชื่อดุริยะเนี่ยชื่อ
ชื่อชื่อเดียวกันเลยจริงน้องชายอ่ะน้องชายชื่อดุริยะม่วงยา
เป็นลูกหลงพอหลงมาปุ๊บเขาก็เลยเออให้ชื่อดุริยะเลยว่าเออแบบคิดถึงน้อง
จริงเหรอเพราะคิดถึงน้องเลยเหรอแม่
ความคิดถึงที่มีถึงขนาดว่าคุณยายนำชื่อน้องไปตั้งเป็นชื่อลูกชายของตัวเองด้วยแหละ
ค่ะ
เขาบอกว่าคุณคุณยายบอกว่าอะไรนะ
ก็บอกว่าคิดถึงน้องพอแม่มีลูกหลงตอนแก่คนนึงก็เลยตั้งชื่อลูกชายว่าให้ชื่อดุริยะ ชื่อเหมือนน้องเลย
เพิ่งรู้เหมือนกันน่ะแม่เออ
พูดกี่รอบเขาก็จำชื่อได้หมดทุกคนเลยที่เขาให้หาเขาพูดมาตั้งนานแล้ว
นะทำบุญนะทำบุญใส่บาตรก็นึกถึงเจ๊สวนน้ำ
แม่ก็ใส่บาตรทุกวันก็เลยบอกเออแม่เจอแกดีใจเนาะแม่เขาหาเขาบอกว่าอยากเจอน้องพูดมานานแล้วก็เลยเคยมาตามให้เขาไปค้นแล้วแต่ว่า
อืม โอ้
นายอำเภอยังบอกเลยว่าอุ้ย ผมอายุสี่สิบแปดตั้งแต่รุ่นก่อนนะบอกว่าไปก่อนที่ผมจะเกิดอีกอะไรอย่างเงี้ยหาไม่เจอค้นแล้วตามให้แล้ว
พี่สุริยะเป็นไงบ้างครับรู้สึก
ครับ ครับ เพราะว่า น้ำตามันออกตั้งแต่เจอทีแรกแล้วครับ <laughs> ทีนี้ก็ดีใจแล้ว
ค่ะ
ครับ ดีใจมากๆเลยครับ
มีอะไรจะถามคุณยายไหมวันนั้นพี่ให้เราซื้อนมใช่ไหมหรืออะไรนะที่พี่สุริยะเล่าให้ฟัง
<laughs> ใช่ครับ <laughs> นมเป็นเหตุครับ แงะมาอีกทีพี่สาวไปไหนไม่รู้ กลับบ้านกลับบ้าน พ่อก็จะตีอีก
ทำพี่สาวหายเงี้ยเหรอ
ทำพี่สาวหายพี่สาวไม่ได้กลับมาเอาวิ่งหนีก็ป่ามันไปอีก เนี่ยน้องสาว
เข้ากกอกรับอย่างเดียวจ้ะ
พี่จ๋า
แค่โทรศัพท์ธรรมดาจ้ะ
ด้วยการพี่สาวหน่อยนี่
อันนี้
ยายนี่อีกคนนึงน้องคนเล็ก
อันนี้น้องคนเล็กครับ
ที่ไปก็ยังไม่ได้เกิดนะน้อง
ยังค่ะ
<laughs> ยังยังยังไม่เกิด
ยังไม่ได้เกิด
อยู่ด้วยกัน
แต่แม่ก็เล่าให้ฟัง
น้องเลี้ยงอยู่จ้ะ
เชื่อไหมตั้งแต่มาเจอวันนั้นนะผมก็วนกาวายเนี่ยถามเนี่ย ผมบอกโอ้ยตายไม่ได้ขอที่อยู่เลยเดี๋ยวเป็นอะไรไปไปไงกันเนี่ยว่าอย่างนี้
อ๋อหมายถึงหนูใช่ไหม
ครับ
จะเจอกันอีกทีหรือเปล่าอย่างเงี้ยเหรอ
อ่า
น้องดูแลสิ
เดี๋ยวเขาก็ไปแล้วได้ไปกันไงเนี่ย
เหมือนแม่
แม่
วันนี้นอกจากจะได้พบหน้าน้องๆ คุณยายก็ได้เห็นหน้าพ่อเลี้ยงและแม่ผ่านรูปถ่ายใบสุดท้ายให้หายคิดถึงแทนภาพความทรงจำที่อยู่ในใจมาตลอด ห้าสิบแปด ปีที่ผ่านมา
แตนแตน ก็ไม่ต้องร้องแหม ไม่ต้องร้องแล้ว <laughs> นี่พอ
แม่ก็ไม่มีวันเกิดเดือนเหมือนกัน
เจ๊ใช้นามสกุลนี้ป่ะ
ใช่
ใช่ บัตรประชาชนนั่นน่ะ ใช้ที่นู่น
แต่แม่เขาก็พูดถึงบ่อยยังไม่เกิดหรอกตอนนี้ เขาย้ายมาอยู่นี่เขาบอกเองมีพี่สาวอีกคนนึงนะ ชื่อเฮียงเขาว่าอย่างนี้ ว่ามันยังอยู่หรือว่ามันตายไปแล้ว
นี่
ถ้ามันยังอยู่มันต้องมาหาเขาเขาพูดแบบนี้
เฮียงอ่ะ
เขาพูดอยู่เรื่อยเนี่ย
ก็จุดธูปบอกแม่แล้วบอกว่าเจ๊ก็มาหา เจอแล้วเพราะ
บอกเจอบอกก็เจอกันแล้ว
เจ็บหน้าขึ้นบันไดไม่ได้จุดธูป
รักมากๆแล้วเนี่ย
ให้น้องสาวไป
ในวันที่คุณยายจากมาแม้น้องๆจะยังเล็กหรือบางคนอาจจะยังเกิดไม่ทันแต่ความผูกพันในสายเลือดและความรักจากแม่ที่พูดถึงอยู่เสมอก็ถูกส่งต่อทำให้เวลากว่าค่อนชีวิตที่จากหายวันนี้ได้ถูกเติมเต็มหัวใจด้วยความรักความอบอุ่นจากพี่น้องร่วมท้องเดียวกันแล้วล่ะครับ
ไอ้
ไอ้ตัวเนี้ย
ไอ้ตัวเนี้ย เขารักเห็นไหมเขาให้ลูกคนเล็กชื่อดุริยะเลย
ตัวดื้อ
เด็กๆนี่ขี้อ้อนอย่างนี้หรือเปล่า
ว่าดื้อโดนตีมากด้วยโดนตี
โดนตีมาก
ดื้อมากก็ต้องอ้อนเยอะหน่อยนะ
พอโดนตีก็จะว่าพ่อแหละแบบพ่อไม่ตีเจ๊ไม่ตีอะไรตีแต่เขาอะไรเงี้ยพ่อก็จะดื้อมาก
พ่อรักเจ๊คนเดียว
แต่แต่อย่างว่านะความคิดสมัยสิบกว่าๆเขาอาจจะแบบโอ๊ยพ่อตีมั่งไม่ไม่ไม่รักลูกเขามั่งอะไรเงี้ยคือความคิดยังเด็กๆทีนี้พอไปแล้วกลับไม่ได้ไง
จ้าอ๋อ
มาไม่ถูก
จำได้ อย่างเดียวก็มาซื้อนมให้ ให้น้อง เออก็มันจะมืดแล้ว
เดียวนมกล่องเดียวเนี่ยนะ
ครับนมกระป๋องเดียวน่ะนมตาเรือใบนะ
เออนมกระเรือใบ
นมตาเรือใบ จำได้
ยี่ห้อได้
นมกระเรือใบ
แล้วก็เจ๊เดินขึ้นรถสองแถวอ่ะ แล้วก็เจ๊บอกกลับบ้านไปก่อน
ถามหน่อยนาทีนั้นนาทีนั้นออกอุบายให้น้องไปซื้อนมหรือว่าตั้งใจไปซื้อนม
ซื้อแล้วซื้อก็ให้น้องเอากลับบ้าน
ห้าสิบแปด ปีที่พลัดพรากวันนี้ได้พบหน้าได้โอบกอดกันจนชื่นใจอีกครั้งเป็นอีกหนึ่งปาฏิหาริย์แห่งรักที่อีเต้ยชื่นใจมากๆครับดีใจกับคุณยายกิมเฮียงและน้องๆด้วยนะครับ
ห้าสิบแปด ปีที่พลัดพรากกัน ตั้งแต่สมัยคุณยายยังเป็นสาวๆ มาเจอกันวันนี้ก็รักกันเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือรอยตีนกานะครับ
ไหน mini heart รักกันหน่อย
ปาฏิหาริย์แห่งรักที่พลัดพรากนั้น อานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า